ผมตั้งใจว่าผมจะเกษียณจากการเตะฟุตบอลน่าจะประมาณอายุ 35 ครับ ผมเริ่มเตะฟุตบอลตั้งแต่อายุ 4 ขวบครับ เป้าหมายสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลก็คือการติดทีมชาติครับ คิดว่าผมจะเลิกเล่นฟุตบอลตอนอายุเท่าไหร่ครับ ผมตั้งใจว่าผมจะเกษียณจากการเตะฟุตบอลน่าจะประมาณอายุ 35 ครับ แต่ถ้าร่างกายผมยังเตะไหว ก็อยากจะเตะให้นานที่สุดครับผม เรื่องรายได้หลังเกษียณผมไม่ห่วงเลยครับ เพราะธนาคารทิสโก้ช่วยวางแผนเกษียณไว้อย่างรอบด้าน ผ่านผลิตภัณฑ์ประกันบำนาญ TISCO My Wish Retirement ช่วยให้ผมได้รับเงินบำนาญทุกปี ตั้งแต่อายุ 60 จนถึงอายุ 99 ปี แม้ไม่ได้ทำงานก็มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ มีเงินก้อนนี้ดูแลตัวเองไปได้ยาวๆ แถมยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 บาท วางแผนเกษียณให้เข้าเป้า ผมมั่นใจประกันบำนาญ TISCO My Wish Retirement ที่ธนาคารทิสโก้แนะนำครับ